สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอพระ พุทโธบัวบานหรือว่าที่เราเคยได้ยินกันก็คือ พระพุทโธหยดน้ำนะครับ พระพุทโธหยดน้ำอันนี้ออกวัด เขาสารพัดดี วัดเขาสารพัดดีนะครับเป็นวัดที่ หลวงพ่อใหญ่หรือว่าหลวงปู่สังวาลของเราเนี่ย ได้ไปสร้าง <coughs> เอาไว้นะครับ อันนี้เป็นวัดเป็น เป็นพระยุคต้นๆเลยนะครับที่หลวงปู่สังวาลได้สร้าง อันนี้น่าจะปีศูนย์แปดนะครับศูนย์แปดนะผมจำไม่ผิดนะ คือศูนย์แปด ที่ผมจะเอามาให้ดูเนี่ย คือ พระองค์เนี้ย รุ่นเนี้ย เนื้อของเขาเนี่ยมันจะมีสองโซนด้วยกันก็คือโซนออก <coughs> ออกอย่างเงี้ยครับออก น้ำตาลน้ำตาลหน่อยแล้วก็ ซีดๆพูดตรงๆเลยคือ คือเหมือนพระเก๊ครับ คือ บางคน เขาเรียกว่าตากลับครับ ตากลับก็คือเห็นเก๊เป็นแท้ เห็นแท้เป็นเก๊ เงี้ยโดยที่ ไม่เคยศึกษาพระองค์นั้นเลย ว่าพระองค์นั้นแท้ยังไง แท้เป็นยังไงดูยังไง แล้วก็ไม่เคยศึกษาประวัติพระเลยอย่างเงี้ยก็ จะตากลับได้คือแบบอวดอวดรู้ครับว่าเอ้ยนี่มัน มันเก๊ว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพลาดไป มีครับเคยเจอ พวกอวดรู้ก็มี พลาด เนี่ยอย่าง พระสององค์ที่ ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่เนี่ย ถ้า คนที่ไม่รู้อะครับ ก็จะคิดว่า เอาองค์สีดำดีกว่า เพราะองค์สีดำเนื้อดี หลุดราคาหลุดแล้วองค์ละสองร้อย สามร้อยราคาหลุดแล้ว แต่ที่ไหนได้พลาดแน่นอนครับ พลาด คือถ้าเกิดเราเจาะลึกลงไปจริงๆถ้าดูตาเปล่าเผินๆอย่างเงี้ยอาจจะคิดว่าองค์ซ้ายมือของเราเนี่ยแท้ องค์ขวามือเนี่ยเก๊ ใช่ไหมครับเพราะว่าโอ้ดูคมชัดดู ดูพิมพ์ลึกเลยดูเนื้อมันวาวเลย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับถ้าเนื้อดำอย่างนี้มันต้องมี ต้องมีจุดตำหนิอีกอย่างหนึ่งที่จะขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูกันใกล้ๆกันละกันว่า แท้เนี่ยที่เห็นเรา ที่เราเห็นอยู่เนี่ย ว่ามันคมเนี่ยมันคมจริงหรือเปล่า อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะบอกก่อนนะครับว่าองค์นี้เป็นพระแท้นะครับนี่ องค์นี้เป็นพระแท้ <coughs> และพิเศษอีกอย่างหนึ่งขององค์นี้ที่ผมชอบก็คือ ปิดทองเดิมด้วยนะครับทองนี้เก่าเลย เอาองค์นี้ไปดูทองเก่าได้เลยนะครับทองเก่าจะเป็นสีออก คือไม่ไม่เหลืองสว่างครับออกสีเหลืองส้มๆหน่อยมันจะเป็นลักษณะแบบนั้น แล้วก็องค์นี้องค์นี้เก๊นะครับองค์นี้เก๊ที่ผมเคย เคยลงคลิปไปแล้วจะให้ดูเปรียบเทียบกันส่วนใหญ่ผมเคยเจอ เจอเซียนตากลับตีองค์นี้เก๊ ก็ไม่ไม่เชิงตีหรอกครับอาจจะเป็นลูกค้าอะไรเงี้ยที่เห็นเนื้อโซนนี้แล้วแบบ เออไม่ชอบอะไรเงี้ย ผมก็จะบอกไว้ให้นะครับว่าเนื้อโซนเนี้ยเป็นพระแท้นะครับไม่ใช่เป็นพระเก๊ <coughs> อันดับแรกที่เรา เห็น ชัดๆเลยเอา นี่นี่ ผมจะชี้ให้ดูนะครับ ดูตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้ตรงโซนนี้ เห็นไหมครับมันจะเป็นก้อนเลย เป็นก้อนเรียบๆไม่มีเส้นไม่มีอะไรเลย ที่ที่บางคนว่าโอ้ทำไมพิมพ์นี้มันคมจังดูตรงนี้ไว้นะครับแล้วคอยดูอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับ คือพระแท้ยังไงก็ เส้นสายรายละเอียดก็ต้อง ชัดครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้อาจจะสะท้อนแสงหน่อย เพราะเลี่ยมอยู่ในกรอบพลาสติกนี่เห็นไหมครับ อย่างน้อยก็ต้องมีเส้นครับมีเส้น มีเส้นเส้นบัว จะไม่เรียบไปเลย อันนั้นมันเป็นก้อนเลยครับ เห็นไหมครับอันนี้เป็นก้อนเลย เป็นก้อนขึ้นมาเลย ก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่เห็นชัดเลยก็คือสังเกตที่หูนะครับ หูเห็นไหม เห็น ที่ผมเคยบอกไปพระถอดพิมพ์จุดเล็กๆยังไงก็ไม่ติด นี่เห็นไหมครับ หูไม่มีเลย มีตุยหน่อยเดียว อันนี้เห็นมาทั้งหมดเลยครับนี่เห็นไหม สองข้างเลยนะครับ นี่พลิกดูอีกข้างหนึ่งองค์นี้มีเห็นไหมครับ ที่ใครว่าเก๊ ที่ใครว่าโอ้พระถอดพิมพ์ไม่ชัดหรอก นี่ถอดพิมพ์ตรงนี้ครับไม่ติดเลย เห็นไหม นี่ผมเคยบอกไปครั้งที่แล้ว แขน ลำแขนใหญ่หัวไหล่กว้างหัวไหล่หนานี่เห็นไหมครับ ใหญ่กว่าหัวไหล่หนาก็คือตรงนี้ครับระหว่างตรงจักแร้ไปถึง ไหปลาร้าตรงหัวไหล่ด้านบนเนี่ย ร่องตรงนี้จะหนาดูตรงนี้ครับเห็นไหม เห็นไหมครับจะบางจะเล็ก ดูตรงนี้ เห็นไหมครับแตกต่างกันเลย ลูกแขนนี่เป็นลำเลยครับ ดูนี้ เห็นไหมครับ ก็ด้านหลัง ด้านหลังองค์เนี้ยเป็นจุดเดียวนะครับแต่ว่าจุดของเขาอาจจะไม่ชัด มันจะมีร่องรอยของจุดอยู่ ผม ตีกล้องให้ดู จะเห็นไหม ก็ยังพอเห็นร่องรอยของจุดอยู่นะครับ ตรงที่มันมีเนื้อออกมานะครับ ก็ยังมีร่องรอยของจุดอยู่ แต่นี้จุดเล็กนิดเดียวครับ ตุยนิดเดียว คือจุดเนี่ยมันเป็นเป็นรายละเอียดที่เล็กนะครับบางองค์ก็ติดบางองค์ก็ไม่ติด แต่อย่างน้อยก็ต้องเห็นครับ นี่ครับที่เป็นเนื้อเนื้อออกมานะ ตรงตรงบริเวณเนี่ยเห็นจะเห็นเป็นเนื้อเนื้อออกมาตรงนี้ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย และอย่างหนึ่งคือตรงดูยันนะครับ ดูยัน สังเกตยัน ของเก๊จะ มันเป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นหมี่ เส้นหมี่กลมๆแต่อันนี้เหมือนจะเป็น เป็นเส้นเล็กเส้นเล็กมันก็จะมีความแบนความกว้าง เห็นไหม เนี่ย มันจะตื้นกว่าครับความรู้สึกที่เราดูเนี่ยเห็นไหม อันนี้เห็นไหมครับมันจะแบบ เป็นเส้นเล็ก นี่เห็นไหม ข้างล่างนี้จะเห็นชัดเนี่ย ดูนี้ดิ เห็นไหม เป็นเส้นกลมๆแล้วเส้นตรงนี้เห็นไหมครับเป็นสองเส้นอันนี้ไม่มี อันนี้เป็นสองเส้น อันนี้ไม่มีเส้น ดูดูรอยเส้นของบัวนะครับ สององค์เห็นไหม ไม่เหมือนกันเลย <coughs> ตรงบัวของพระแท้เนี่ยมันก็จะมีเส้นนะครับ เป็นเส้นที่เขาแกะพิมพ์เป็นกลีบบัว แต่ดูนี้ครับเห็นไหม มันเป็นก้อนเป็นพืชไปเลย เป็นก้อนเลยเป็นก้อนแปะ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 เหมือนเอาดินน้ำมันมาแปะเป็นก้อนนะครับ คือธรรมชาติของพระถอดพิมพ์ครับ คือเราต้อง ต้องเข้าใจพระก่อน นี่ตรงนี้เป็น เป็นทองเดิมครับ เป็นทอง ทองเก่า เห็นไหมครับ เนี่ยถ้าถ้าเราดูทองเป็นนะ เราก็ดูพระอย่างอื่นได้ครับที่ปิดปิดทองเก่าอ่ะนั่นแหละ รุ่นนี้อย่าพลาดนะครับรุ่นนี้มีคนพลาดพลาดของแท้เยอะนะครับ พลาดของแท้เยอะ ก็ไม่อยากให้พลาดกันโดยที่ ไม่มีความรู้พื้นฐานของพระเครื่องนะครับ ผมอยากให้ได้พระแท้แต่ถ้าถ้าดูจากความสูงเนี่ยองค์ องค์ซ้ายมือก็จะเตี้ยกว่าหน่อย ผมไม่ได้เอาเวอร์เนียมาวัดให้ดู ต้องดูแท้ให้เป็นนะครับ เอ่ออย่างเช่นสมเด็จวัดระฆังอะไรอย่างเงี้ย เพราะถ้าดูไม่เป็น มันก็จะดูเนื้อดูทรงอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่า บางทีพระสึกอะครับ พระสึกบางจุดเราก็ดูไม่ได้บางจุดก็ไม่มีบางจุดก็ไม่มีคือเราต้องดูรายละเอียดอย่างอื่นประกอบไปด้วย ไม่ใช่ดูในสิ่งที่เขาสอนมาอย่างเดียวต้องหาจุด หาจุดตำหนิของเราเองให้เจอครับ แล้วก็ส่วนอื่นด้วยบางที ตำหนิจุดนั้นพระบางองค์พิมพ์ไม่ติดอย่างเงี้ย ก็ไม่ไม่ได้หมายความว่าพระองค์นั้นเป็นมันเป็นพระเกนะครับ เราต้องดูส่วนอื่นประกอบไปด้วย ไม่ใช่เอ้ยพระองค์นี้จุดไม่มีว่ะ มันเป็นพระเก๊ อย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ เราต้องดูอย่างอื่นประกอบไปด้วยดูหลายๆจุด เพราะพระบางองค์ พี่ปั๊มมาแล้วเอาไปวางไว้ เกิดการทับการหยิบขึ้นมาอย่างเงี้ยทำให้จุด หายไปทำให้หน้าพระสึกไปทำให้บัวสึกไปอย่างเงี้ย เป็นไปได้ไม่ใช่ปั๊มแล้วก็คาไว้ในบล็อกนะครับถึงจะจะคมกริบอย่างนั้นตลอดเวลาไม่ใช่ คือเขาปั๊มเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องหยิบขึ้นมาแล้วก็ไปวางตากแห้งไว้ นะช่วงนั้นแหละครับจะทำให้พระ เกิดมีตำหนิได้บางตำหนิอาจจะหายไปอย่างเงี้ยครับ เอาละครับเอามาฝากกันรุ่นนี้ระวังนะครับตาอย่ากลับ อย่ามองแท้เป็นเก๊อย่ามองเก๊เป็นแท้ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับครั้งต่อไปมีรุ่นไหนเอามา บอกมาเตือนเพื่อนอีกเดี๋ยวผมจะเอามา ให้ชมกันเรื่อยๆนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ